ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ยความรักเข้าตามากจ้า เบส ชนิดาภานางเอกหน้าหวาน ที่วันนี้ขอควงมือกีตาร์ขาร็อกแฮค วงแคลชควงกันออกรายการด้วยกันเป็นครั้งแรก หลังโพสต์รูปคู่จนกลายเป็นกระแสดังในช่วงข้ามคืน และเปิดใจถึงสถานะ สรุปแล้วคู่นี้เป็นอะไรกันแน่ จะเป็นแค่คอนเทนต์คู่จิ้น หรือว่าคู่จริงกันแน่จ้าไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตรอนานแล้ว วันนี้ทั้งเบสทั้งแฮกขอมาเคลียร์กันชัดๆเลย ที่นี่ที่แรกขอต้อนรับนางเอกสาวหน้าหวาน เบส ชนิดาภา และมือกีตาร์ขาร็อกหน้าหล่อแฮค วงแคลช
ขอต้อนรับน้องเบสและก็คุณแฮ็ค วงแคลชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
คือน้องเบสเนี่ยเป็นนางเอกที่บูมแบบรู้จักอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็คุณแฮกก็เป็นกีตาร์วงร็อกชื่อ
กีตาร์ค่ะ
ครับ
ดังอยู่แล้ว
กีตาร์ ค่ะ
นี่แล้วล่าสุดเนี่ยเห็นว่าคุณจริงๆอะเห็นเขาแอลกันทุกวันนะ
ยังไงอะ
ถ้าถ้าใครอะติดตามใน TikTok นะ คุณจะเห็นเขาจะมีการชนจอกันตลอดเวลา
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เออแต่จริงๆอะทั้งสองคนเนี่ยก่อนที่จะมาเจอกันคือคุณหายกันไปนาน แล้วกลับมาเจอกันใน TikTok
ไปทำอะไรกันมาก่อนอ่ะเจอกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรกตอนไหน
ก็ร่วมงานกันใน เอ็ม วี อะค่ะ เพลงขอเจ็บแทนของวง Clash ที่แบบเป็นวงของพี่แฮกค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ่
ค่ะ
สิบเจ็ดปีที่
า
สิบเจ็ด ปีที่
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วครับ
ตอนนั้นเบสอยู่ม หก
ค่ะเอายังเด็กน้อยอยู
ครับ
เนี่ยใช่ค่ะ
่ พี่เขาก็เลยยังไม่กล้าคุยด้วย
อ่าครับ ใช่ครับ
ผ่านเวลาไปได้ได้เจอกันบ้างหรือติดต่อกันบ้างไหมคะ
ค่ะ โอ้
ไม่ไม่เจอเลยครับก็แค่มาเจอกันในแบบตามฟีดอะไรเงี้ยผมเห็นเขาแบบในฟีดโซเชี
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
ยล
อ่
อ่
ครั
า
า
บ
แล้วก็ได้มาเจอได้คุยกัน
แล้วกลับมาได้คุยกันหลังจาก สิบเจ็ด ปียังไงคะ
ก็จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราไลฟ์ใน TikTok อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็เหมือนแบบตัวพี่แฮกก็เข้ามาเจออะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ใช่
เขาขอชนจอเขาขอ
ก็ ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชนจอ
ยังยังยัง
ไม่ใช่
อ๋อยังยังยัง
จุดเริ่มต้นมันยังยังไม่ขอชนจอ
จุดเริ่มต้นยังไม่ชนยังไม่ชนครับ
เออเออยัง
เขาเขาเรียกว่าเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็น
เขาชนจออยู่
เออกำลังชนจอแข่งกับกับ
กับใครไม่รู้ครับแล้วผมก็เข้าไปทัก
ใช่เสร็จแล้วเขา ก็แบบเนี่ยนางเอก เอ็ม วี
นางเอกมีผมแล้วน้องน้องโก
ผม
เออ
รันน่ะแหละ ก็เลยบอกว่าพี่เบสพี่ยาก็บอกว่าพี่เบสเป็นนางเอก
อาอา เขา
เอ็ม วี นี่เขาก็เลยพูดขึ้นมาอ๋อใช่ใช่
ใช่เราจะบอกว่าตอนแรกอ่านนามสกุลเขาผิดด้วย
ครับ
อ่ะ
เป็นถาปนา
เป็น
ณบางจาก
ไม่แฮก
แฮกณบางจาก
แฮกนะบางจาก
เอาซึ่งจริงๆแล้วคือ
ครับ ณบางช้างครับผมผมก็เลยบอกเฮ้ยคุณอ่านนามสกุลผมผิดนะอะไรเงี้
แฮกนะบางจาก
เออ
ยก็เลยเป็นภาพจำไปด้วย
ภาพจำค่ะ
ก็เลยประทับใจเลย
ไม่ไม่
อ๋อยังอ๋อยังยัง
ยังยังครับ
<laughs> เอาไปทักกันในนั้นเอาคุยกันเสร็จแล้วมันไปไงมาไงถึงได้มาชนจอกันได้คะ
ครับ ก็คือวันนั้นผมก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่ครับ แล้วก็เบสก็ชนจอเข้ามา
ค่ะ
แล้วผมก็เลยอ่ะนางไหนนางเอกมาแล้ว งั้นเดี๋ยวผมโซโล่ให้ฟังแล้วกันเพลงนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เพลงขอเจ็บแทนพอดีอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นเพลงเพลงที่เล่น
อืม
เพลงที่เล่นใช่ค่ะ
เพลงที่เขาเล่นใช่ครับ
ตั้งใจหรือเปล่าคะหรือว่า
หมายถึงตั้งใจเล่นเพลงนั้นไหมเหรอครับ
ตั้งใจใช่
คือตอนนั้นผมเล่นเล่นให้แฟนแฟนเพลงฟังอยู่ใช่ครับแล้วจังหวะพอดีเบสมาพอดีอ่านไหนๆชนแล้วก็เล่นเพลงนี้ละกันอะไรเงี้ยครับ
ฟังอยู่แล้ว
ตอนนั้นเราหวั่นไหวยังเราเริ่มหวั่นไหวยังเราเริ่มอะไรบ้างไหม
เออ
ตอนนั้นเหรอยังยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
อ่
เออ
อ่าพูดพูดตามตามความเป็นจริงค่ะก็
า
เออเออ
ยังไม่ได้รู้สึกอะไรก็แบบเอ้ยก็ดีใจที่ได้แบบว่าเหมือนหวนมาเจอกันถึงแม้ว่าเจอกันในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ยังไม่เจอ
ครับ
เขามาเล่นให้เราฟังสดๆเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยฟัง
ค่ะ
แล้วโซโล่ที่ท่อนที่เขาเล่นอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า
อืม
ครับ
บูม
<laughs> ดูดูบูมทำไมหน้าบูมแบบหน้าบูมแบบนั้นอะไรอ่ะ
เห็นหน้าบูมแล้วเหมือนแบบ บูมแบบจะจับผิดอะไรเขาอะ
ไม่แล้วคือยังไงไม่แล้วคือมันเริ่มมันรู้สึกดีเราเริ่มแบบว่าเริ่มมาสานสัมพันธ์เนี่ยจากการที่โยนของขวัญให้กันหรือเปล่าคุณเริ่มไปเป็น
ไม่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 
ไม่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 
เอ็ม วีพี ห้องเขา
ไม่ไม่ยังยัง
ไม่ไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็นเอ็ม
คือเขาเริ่มเริ่มพอผมเริ่มชนจอเสร็จแล้ววันนั้นอ่ะหลังจากนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมีคนอยากให้ให้
วีพีอะ
react ใช่ไหม
ไม่มันเริ่มจากที่ของของพี่แฮกก่อนที่บอกว่าขออนุญาต
อ่าขอเอาคลิปไปลง
ว่าอยากจะขอเอาคลิปไปลงที่ชนจอกันแล้วเขาเล่นกีตาร์โซโล่กีตาร์ให้ฟังเราก็เลยบอกว่าได้ค่ะไม่เป็นไรก็ลงเสร็จแล้ว
ค่ะ
feedback ค่อนข้างดีอะค่ะคนก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้แบบนางเอก
อ่า
เอ็ม วี หน้าไม่เปลี่ยนเลยเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแรงเชียร์ว่าอยากจะให้ทำ
ครับ
reaction เอ็ม วี เพลงนี้
อ่า
ก็เลยได้นัดเจอกันครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพอนัดเจอกัน
อ๋อก็เลยได้เจอกัน
มันยังไงมันอยู่ๆกลายมาเป็นคู่จิ้นใน TikTok ยังไงนี่คือ เอ็ม วี
ใช่ค่ะนี่เป็น
อ่าใช่ครับ
ในตอนนั้นใน
เอ็ม วี
อันนี้ไม่ใช่
ตอนนั้น
ใช่
ผมนะอันนี้พี่แบงค์
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอ๋อเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าอ๋อทำไมนั่นพี่
รู้รู้รู้
อ่
แบงค์ครับ
หน้าหน้า
า
นี่พี่แบงค์
เปลี่ยนไป
ครับ
เออแล้วก็ก็เล่นในเพลงนี้แหละใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเพลงนี้
ใช่
ไหม
เลย
ตอนนั้นตอนนั้นก็คือบอกเลยว่าเป็น
เออ นี่นี่นี่
เนี่ยดูดิเด็กมาก
วง เด็ก
ใช่ครับ
วง Clash เป็นวงที่แบบศิลปินร็อกอะค่ะที่เรารู้สึกว่าแบบค่อนข้างแบบตอนนั้นดังมากแล้ว
ดังมาก ดังมาก
แล้วเขากลัวมาก
เรากลัวด้วยนะ เรา
กลัวทำไมอ่ะ
มันเข้มๆไว้นงไว้หนวดอะไรเงี้ยรอยสักเยอะ
เข้มเข้มไว้เนี่ยแบบมี
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
หนวดมีเครามีอย่างอย่างตอนนั้นพี่แฮกก็ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยมีเคราแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือ
ไว้เคราแพะด้วยอะไรเงี้ย แล้วนั่งอยู่ข้าง
เออใน เอ็ม วี ก็จะมีฉากที่เขานั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราไม่กล้าคุยกับเขาเลยตอนนั้น
อ๋อไม่ไม่ไม่คุยกับใครเลย
ๆไม่มองเลยไม่คุยกับใครเลย
คุยจริงๆคุยอ่ะคุยกับพี่แบงค์เพราะว่าเราต้องเล่นเขาเนี่ยนะเมื่อกี้
เนี่ย <laughs> ผมยาว
ต้องต้องเข้าฉากนี้ข้างๆเนี่ยค่ะต้องเข้าฉากกับพี่แบงค์อะค่ะก็เลยก็เลยคุยกับพี่แบงค์เยอะกว่าแต่คนอื่นไม่ได้คุยเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ๆอืม
อืม จริง ๆ แล้วตัวพี่แฮกเองเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับของเรานั่นแหละใช่ไหมแล้วก็คอยติดตามมาตลอด
อืม
แล้วจริง ๆ ก็เคยไป happy birthday เขา
ครับใช่
ทางไหนคะทางไหน
ทางเอ่อ Facebook ครับ
ทาง Facebook
ใช่ก็คือไม่ไม่มันขึ้น
แสดงว่าคุณ แสดงว่าคุณเนี่ย
มันขึ้น
ส่องเขามานานแล้วสิ
มันขึ้นมาที่หน้า feed ที่ผมบอกแหละว่าเอ้ยแล้วผมก็เอ้ยน้องเบสนี่นางเอก เอ็ม วี เรานี่นาตอนนั้นอะไรเงี้ยผมก็จังหวะมัน
เออ
birthday พอดีผมก็เลยอ่ะก็ happy birthday ไปเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ เอาเขาเห็นไหมน่ะ
ไม่รู้เพราะเขาก็คงรู้
เห็นไหมลูก
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าวันเกิดอะค่ะคนจะอวยพรค่อนข้างเยอะมากเราเต็ม้ที่เราก็แค่กดไลค์กลับไปเราก็ไม่ได้ตอบใครเลยอะค่ะ
โอ
ครับ
อ่า
ก็ไม่ได้เห็นเขาไม่รู้
ก็ไม่เห็นด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นเขาด้วย
ไม่เห็นในสายตาอะไรเงี้ยครับ
โถโถ
ครับแต่ทำ
ทำกี่ปี
สองปีครับ
อีกปีหนึ่งเห็นไหม
ปี
ยังไม่เห็นอยู่ดี
ไม่เห็นค่ะ
ก็ยังไม่
ยังไม่เห็นครับสองปี
เอ็นดู
ครับ
แต่ว่ามาเห็นกันจริงๆคือใน TikTok นั่นแหละ
ใช่ค่ะนี่ถือว่ามาเจอกัน
ใช่ ใช่
ใน TikTok
จริงๆค่ะ
อยากรู้ว่าแล้วพี่แฮกอะตอนที่ Happy Birthday เขาอะคือคนเรามันจะจะอะไรสองปีอะแสดงว่าคุณต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจหรืออะไรสักอย่างในใจคุณใช่ไหมคุณแฮกคะ
คือตอนนั้นมันก็มันวนมาเรื่อยๆครับมันวนมาเจอครับ
อ่า
แล้วก็เลยแบบอ้าว birthday อีกแล้วเหรอผ่านไปปีนึงแล้วเหรอเร็วจังก็ birthday อีกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วพอแบบ
แต่เขาก็ยังไม่เห็นอยู่ดี
แล้วพอมาจนชนจอใน
ยังไม่เห็น
TikTok คุณเริ่มคุยกับเขายังไงคะ
โอ้
โอ้ตอนแรกผม
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากการที่เหมือนเราชอบ art toy ตัวเดียวกันอะไร
อ่
อืม
เงี้ยค่ะ
า
ครับ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเหมือนเหมือนส่งเอาจริงๆอ่ะส่งมาอวดอ่ะ
พี่มีพี่มีอ่ะส่งส่งมา ส่งมาอวดว่านี่ที่บ้านผม
ก็มาอ้ว
ส่งมาอวดว่ามีเยอะถ่าย
มีเยอะนะมีทุกอ่า
ตัวไหนชอบตัวไหน
ลอสโซ่ครับ
อ๋อชอบเหมือนกัน
ใน ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็
เป็นหมี
ตัวหมี
เลยคุยกัน
ใช่
แล้วก็เลย
ส่งไปให้อวดเขาว่ายังไงคะ
อวดว่าผมมีคอนี้แล้วมีหรือยังถ้ายังไม่มีเดี๋ยวจะส่งให้นะอะไร
มีเยอะมีเยอะ
เอ
อย่างนี้
จีบไหมตอนนั้นเริ่ม
อ
ไม่ไม่ไม่จีบครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือเราก็แอบส่องนะแบบว่าเขาน่าจะมีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้ตอนนั้นนะตอนนั้น
จีบไหม
อ๋อเกรงใจอยู่
เกรงใจก็เลยแบบแค่ส่งให้ดูเฉยๆอะไรเงี้ยแต่เขา
อ่
อืม
ก็ตอบเรามาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะไม่มีก็ได้มั้ง
า
อ่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
า
นี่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 คือตัวนั้น
<laughs> อ๋อ
อ่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยแหละ
อ่ะครับตัวนี้อันนี้
อ่
ตัว
ไปอัน
า
นี้
นี้ไปจุ่มด้วยกันครับ
เอ้ยน่า
อ่า
อ่า
รักอ่ะแล้วจริงๆอ่ะก็คือตอนแรกคุยอาร์ตทอยก็ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ายังยังไม่มั่นใจเราเราสร้างความมั่นใจจากตรงไหนคะว่าเขาไม่มีแฟนแน่
เอ่อก็คุยกันเนี่ยแหละครับพอคุยกันไป
พิมพ์คุยค่ะ
พิมพ์คุยจนมันมีช่วงช่วงหนึ่งที่เขาทักมาแล้วถามว่าอะไรสักอย่างแล้วผมรู้สึกว่าบอกเขาไปว่าอ๋อก็โสดผมอะโสด
ๆอ่ะ
ชินแล้ว
ชินแล้วเขาพูดว่าชินแล้ว
อ๋อโสดจนชินแล้ว
อ่า ครับแล้วคราวเนี้ยเขาก็พูดกลับมาเหมือนกันอ่าก็ก็ชินเหมือนกันหรืออะไรสักอย่างผมก็เลยอ้าวไม่มีเหรอ
อ่า ใช่ก็ชินเหมือนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถึงได้ได้ถามว่าไม่มีเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
คราวนี้ก็เลยว่าง
อ่า
เออก็เลยนะ
แล้ว เออแล้วก็นัดกันออกเริ่มออกไปเจอกันเรื่อยๆเหรอ
ก็ทำคอนเทนต์น่ะ
มันมันเกิดจากการทำคอนเทนต์นะคะที่ที่เป็นลักษณะว่ามาถ่าย
ค่ะ
reaction เอ็ม วีตอนนั้นไปก็คือไม่ได้ไปกันสองคนนะก็มีแบบว่าขอ
อืม
มีทีมงานด้วย
มีทีมงานไปด้วยค่ะใช่
ครับ
อ่า
เริ่มจากอันนั้น
อันนั้นคอนเทนต์ครับคอนเทนต์
ใช่แล้วแล้วมันยังไงอ่ะคุณคุณคอนเทนต์ไปคอนเทนต์มาไป
คอนเทนต์
มัน
ขอความรักกันที่แม่นาคพระโขนงยังไงนะ
เอ้ย เอ้ยไม่ใช่
เออยังไงอะอยาก
คือเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่อันนั้นไปขอเลข
รู้ว่า
เขาไปขอ
อ๋อขอเลย
ผมไปขอเลข
เขาไปขอเลข
อืม
เออ
ทำไมอ่ะ
เปล่าก็ตอนไม่ตอนนั้นก็คือพี่แฮกอะเขาก็เหมือนส่งข้อความมาบอกว่าวันเดี๋ยวคืนนี้เขาจะไปขอเลข
ก็
อ่ะ
ขอเลขกับใครนะค่ะ
กับน้องกับน้องไปกับน้องแม่ย่านาค
เออเป็น แม่ย่านาคเขาจะไปขอ
ครับ
อ่า
เลขอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็ชวนอะไปด้วยกันไหม
เออ
อืมครับ
ก็เลยบอกเวลานี้เนี่ยนะคะ
กี่โมง
ดึกมากดึกมากครับ
ดึกมากประมาณเกือบเที่ยง
ตีสองป่ะตีสองป่ะ
เฮ้ย ตอนนั้น
ตีสองแล้วประมาณนั้นดึกดึกครับ
ประมาณตีสองดึกมาก
แล้วไปไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปตอนนั้นเขายังยังทีท่ามีทีท่าว่ายังครับ
ยัง
อ่
เอาใคร
ครับ
ก่อน
จะไปมันดึกขนาดนั้น
า
ดึกแล้ว
ดึกมาก
ครับใช่ใช่
แต่แต่ฝั่งเราเนี่ยเอาจริงๆเลยอะก็คือ ถามไปว่าเออไปไหมแล้วก็อารมณ์อารมณ์คืออยากถามว่าบ้านเขาอยู่ไหนอะไรเงี้ยเหรอคะที่ไปถามว่าเอออะไรอะไรไหนบอกหน่อยอธิบายหน่อยสิอันเนี้ย
เป็นแผนของคุณเหรอคุณแฮก
คุณคุณแฮกคุณถาม
ผมก็ชวนชวนแหละครับ
ครับ
ก็เผื่อถ้าเขาจะไปก็อ่าก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เป็นแผนคุณใช่ไหม
ไปไหว้ย่านาคด้วยกันเลย
ไปไว้นั่นกันเลยแล้วแล้วแล้วไปถามว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนยังไงคะ
ก็
ใช่พิมพ์มาถามว่าแบบบ้านอยู่ไหน
ก็ใช่อยู่ตรงไหนไกลไหมอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวจะไปรับอย่างเงี้ยเหรอ
แหม
รับไหม
ไม่ได้รับ
ไม่ได้ไม่ได้บ้านเขาพ่อพ่อดุครับ
บอกว่า
ครับ
บ้านกับพ่อดุครับ
พ่อ
บ้าน
พ่อแม่ห่วงพ่อแม่ห่วง
เออ
เออพ่อแม่
ครับ
เออ
ห่วง
บ้านอยู่ในเมืองอะรถติดรถติด
ครับบ้านเขาอยู่ในเมืองรถติดด้วย
แล้วก็เลยรู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนเลย
อ่า
ใช่
หลังจากที่ถามว่าจะไปไหม
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ไปอ๋ออยากรู้ว่าบ้านอยู่
อืม
ครับ
ไหน
ใช่แล้วแล้ววิธีการเช็คของคุณว่าแบบเออคุณได้ไปส่องเขาไหมว่าเฮ้ยมีลงรูปคู่แฟนไหมหรืออะไรยังไงไหม่
เอ อ ก็มีที่แบบเนี่ยแหละที่ผมก็เข้าไปดูเวลาเขาไลฟ์อะไรเงี้ยผมก็พยายามจะเช็คว่ามีแฟนคลับอะถามไหมเรื่องนี้อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เข้าไปไม่เคย
ไม่เจอ
เจอไม่ได้เจอ
อ่าเห็นบอกว่าส่องตามโซเชียลไป
ช่วงนั้นสักทีอะไรเงี้ย
search ใน Google ไปดูในช่องทางต่างๆคุณก็ไม่ธรรมดานะคุณนะคุณเป็นนักสืบโคนันหรือยังไงฮะ
ครับ อ้าว
คุณเป็นโคนันหรือ
อ้าวถ้าเราอยากเราอยากรู้อะเนอะเราก็ต้องนิดนึงครับ
ส่องทุกที่ เอาให้ชัวร์
อ่
ใช่ใช่เพราะผม
เอาให้
า
ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ชัวร์ เข้าใจได้
ซึ่ง ซึ่งจริงๆเอ่อพี่แฮกโสดมาอันนี้กี่ปีนะคะ
ก็ประมาณเจ็ดเกือบสิบปีเหมือนกันครับ
โอ้
โอ้โหแล้วน้องเบส
อ่าประมาณครึ่งปีค่ะ
ครึ่งปีแล้วพอเราก็ได้มาคุยกันแต่แต่คืองงมากเลยอ่ะคือตอนที่เขาเป็นคู่คู่คู่จิ้นกันแรกๆนะ
ค่ะ
มุมเห็นเขาซื้อหูฟังแล้วเขามีมุกอะไร
อะไรอะอยากรู้
เล่าให้ฟังหน่อย มุกหูฟังมุกหนึ่งอ่ะ
เขาซื้อมาให้ผมผ่อนหูฟังอ่ะ
คือเขามีการมัดใจนะว่าอยากจะให้แบบ
ผ่อนนาน
อยู่อยู่ด้วยกันไปนานๆด้วยการซื้อหูฟัง
ไม่เรา เราก็รูดรูดการ์ดค่ะแล้วก็ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ๆเอารูดการ์ดไป
อ่า
แล้วก็ให้เขามาผ่อนเรา
อ่า
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เข้าใจ
จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะ
เพราะว่า จะได้ผ่อนกันอีกสิบเดือนได้คุยกันอีกสิบเดือนเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋
ค่ะ
อย่างน้อยต้องสิบเดือน
อย่างน้อยต้องสิบเดือน
อ
ครับ
นี่แล้วมีมีนี่อันนี้ของขวัญมีกิฟต์อีกคุณ
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
แฮกก็เลยซื้อกิฟต์กลับไปให้คุณ
อันนี้วันเกิด
อันนี้ก่อนอันนี้
เบสซื้อหูฟัง
อันนี้ก่อนอันนี้
ก่อนอันนี้
อันนี้
วันเกิด
วันเกิดค่ะ
ก่อนอ่ะ
ก็
ซื้อกิฟต์ให้
วันเกิดคือผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเขาแต่พอดีผมก็ปรึกษาแบบเพื่อน ที่เขามีคู่แล้วอ่ะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวหนูดูให้ว่าพี่เบสยังไม่มีอะไรเขาก็ไปไถ
เออ
แบบดูแล้วเขา
ถ่ายดู
อ่ะ
บอกอ่ะเนี่ยหนูว่าพี่เบสอะยังไม่มีอันนี้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยซื้ออันนี้
ก็คือเป็น
ใช่
ให้
กิฟต์
เป็นกิฟต์จะ
ใช่
มี
ได้
ค่ะ
มุกอีกมีมุกอีก
มีมุกอีก
อันนั้นก็ก็อยู่ดีก็นึกขึ้นได้ในรถนั่นแหละครับก็แบบ ก็ที่ซื้อกิฟต์ให้เพราะว่าจะได้ติดผมอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้ติด
จะได้ติดผม
ติดผม
ผมอ๋อ ตายแล้วดูสิเดี๋ยวนี้เนาะเอ้ยเธอเอ้ย
โอ้ ย ตายแล้ว
เขาเขาเป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเขาเป็นเจ้าพ่อแบบมีคำคมของเขาเยอะ
เออ อะไร สาบานว่าเป็นโสดมาสิบปี
ครับ จริงครับจริงครับใช่ครับเพราะคือ
<laughs> จริงเหรอ
หรอ
คือผมจะชอบแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะ introvert นะค่อนข้างแบบชอบเตะบอลแล้วก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อ่
ไม่ได้ออกไป
ไม่
า
ไหน
ค่อยไปไหนจะมีเพื่อนแค่กลุ่มกลุ่มเดียวอะไรเงี้ย
ก็เลยจะไม่ได้เจอสาวๆ
แต่
ไม่ค่อยเจอ
ถูกไหมอืม
เปลี่ยนตัวเอง
ยังไง
คุณ
ยังไง
คุณเชื่อไหม
เป็นยังไง
เปลี่ยนตัวเองเนี่ยคือปรับลุคก่อนอันดับแรกเลยปรับลุค
ก่อนหน้านี้คือ
ผม
สี
สีฟ้า
สีฟ้า
ครับ
ครามหล่นใส่คุณ
เออ ผมสีฟ้า
สะสะครามทุกเย็น สะครามที่ผม
ฟ้ามาตลอดนั่นนั่นหัวฟ้า
ไม่
นี่คือก่อน
อันนี้ยังไม่เปลี่ยนอันนี้ยัง
ผมใช่ใช่
เออ
ไม่เปลี่ยน
นี่ผมสีฟ้าออก
ครับ
อันนี้คือเบสขอให้พี่แฮกเปลี่ยนไหมคะ
ก็
ตอบเลยค่ะ
มีมีส่วนครับมีส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วก็ผมก็อยากจะตัดอยู่แล้วด้วย
อืม
อ่า
เพราะมันขี้เกียจเปลี่ยนสีแล้วแล้วเบสก็มาเคยมาคุยหลายทีแล้วว่าแบบ อยากให้
พักผมบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทำสีแบบนี้มันต้องกัดสีอะไร
พักผมบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เงี้ยค่ะเดี๋ยวผมจะร่วงหมดหัวก่อน
ครับ
เออ
นั่นไง
อ่า
ก็เลยบอกว่าอ่ะเอาเป็นสีนี้แล้วกัน
ครับพี่
อันนี้ก็
พี่เบนยังบอกยังจำสีฟ้าอย่างเดียวเลย
จะอ๋อยังจำภาพสี
ใช่เป็นภาพจำ
เป็นภาพ
ฟ้า
ภาพจำสีฟ้า
จำใช่
เป็นภาพจำหัวสีฟ้าเนี่ยจริงๆ
เออ
ซึ่งตอนนี้นอกจากจะนอกจากภาพที่เคยจำก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าเป็นสายโหดใช่ไหมผมยาว
อ่ะ
ใช่มีมีเขาแพ้มี
มีมีเขาแพะใช่ไหม
ครับ
เออ
เขาแพ้
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสดเลยตอนนี้เป็นอีกลุคหนึ่งแล้วก็
เขาแพ้ ครับ
ลุก
คือเป็นสายแบ๊ว
ใช่แล้วลุคนี้
เฮ้ยก็
ลุคนี้ลุคนี้เป็นไงลุคนี้ชอบไหม
แล้วเหรอ
ดีดีค่ะ
ชอบแล้วไม่หายขนาดนั้น
ชอบดีถ้าถามส่วนตัวก็ชอบมากกว่าผมสีฟ้า
สีฟ้า
ใช่ค่ะดูสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อยค่ะ
อืม
เออ
สะอาดสะอาดดูเรื่องเขาเปลี่ยน
เฮ้ยแต่ก่อนไม่สกปรกนะสีฟ้าไม่สกปรกนะ
เขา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 เรียกว่าอะไรนะยอมเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างนะ
เออ
คุณเชื่อไหม ขนาดคุณแฮกอะไปเตะบอลอะเขายังต้องไลฟ์เตะบอลชนโจชนชนจอคุณเบสว่าเขากำลังเตะบอลอยู่
อ่า
แล้วเดี๋ยวเขาจะลงสนามนะเขาจะอะไรยังไงคือเขาแบบต้องจาก
เออ
introvert ตอนนี้โซเชียลจ๋าเลย
ก็โซเชียลกันอยู่สองคนแหละครับ
เออ
<laughs> สองคน
ทำกันอยู่สองคนไม่
เล่นกันอยู่สองคน
ที่บอกว่าเป็นสายแบ๊วคือไปอยู่ใน TikTok ไปเต้นด้วยไง
อ่า
อืม
จะปกติใช่ไหมจะปกติไม่ได้ทำก็ทำ
เขาก็ ใช่ครับใช่ปกติไม่ไม่เต้นเลยครับใช่
แล้วก็ยอมเต้น
ก็เขาชวนก็เต้นครับ
เออ
แต่แต่แต่ก็จะเต้นในเท่าที่เราทำได้
ทำได
อย่าง
เขาความ
้
เช่น
เขาความจำดีนะสอน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยก็เนี่ยอ
สอน
อ่ะ
ย่างเงี้ย
แป๊บเดียวเนี้ย
ดูดู
อะไรอย่าง
ได้
ดู
เงี้ย
แล้วนะความจำดีมากมี skill ในการแบบจำท่าอะไรเงี้ยแล้วเขาเต้นแบ๊วกว่าเราอีก
นี่นี่นี่
ไม่งั้นผมจะ
ดูดูดู
อ่ะแน่
เอ อเต้นแบ๊วกว่าอีกดูสิ
ไม่งั้นผมจะจำลายโซโล่ได้เหรอ
โอ้ย
เอ้
เออ
เนี่ยแหละ
ยไม่ธรรมดาแต่ไม่ใช่แค่
เออน่ารักนะ
อะไรนะจะให้เต้นอ่ะไหนลองจำจำได้อยู่ไหมจำได้
จำ
โอ้ย
อยู่ไหม
ไม่ได้ละ
เอาแล้ว
ไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ละ
เอาแล้ว
ไม่เต้นแบบที่บูมเต้นเมื่อกี้ข้างนอก
เพราะ อันไหนอะ
เพลงเมื่อกี้ที่บูมซ้อมเต้นอยู่
เออว่าแต่เขาเราก็ยืนเต้นอยู่
เออบูมก็เต้นอยู่เมื่อกี้อะ
บูมาตลอด
มันคนละแบบ
นี่ก็เจ้าแม่เหมือน
เวลา
เป็นคนที่รัก
กัน
พอไปบุงตามหาน้ำมา
อ่ะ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 คุณนาย
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เขาเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่
เอออันนี้เจ้าแม่
กับระบบ
เจ้าแม่
จริง
นะ
อ่ะมาแล้ว
เฮ้ย
เพลงอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เปิดเพลงไง
เอาเพลงเมื่อกี้
ใช่จำท่าไม่ได้พอเต้นเสร็จก็ลืมเลยอะ
ลืมเลย อารมณ์
นิดนึง
ไหนจำได้ป่ะเบสอะนี่ขนาดคนสอนผมเต้นนะยังจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้ละ
เต้นทุกวันจำท่าไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้
ใช่จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะจำท่าไม่ได้ไม่เป็นไรกี่ค่ะ
ไปเปิดดูเอาไปเปิดดูเอานี่นี่เพลงนี้
<laughs>
ใช่
อันเนี้ยเหรอ
อ่ะ
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ
นี่ไง ทัดหู
โห หันมาตบมือเออ
อะไรครับเนี่ย แล้วให้ผมเต้นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
เอ็นดูเอ็นดูพี่แฮกอะ
โอ้
เออแต่แต่ไม่ใช่แค่พี่แฮกอะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นสายแบลเต้น TikTok แล้วก็จากแบบว่าคนที่แบบอยู่คนเดียวมาสิบปี
โอ้ ย เออ
ต้องมารายงานโซเชียลมีเดียตลอดเวลา
เออเออ
คุณเบสเขาก็เหมือนกันจากที่เขาเนี่ยไม่เคยอินฟุตบอล ไม่เคยใส่เสื้อบอล
อ๋อ
อ่า
อยู่ๆกลายมาเป็น sporty girl
ปกติเป็นสายหวานแบบนี้ค่ะ
อ่า
อ่าใส่
ก็จะแต่งตัวเป็นสาย
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือเขาจะ
กระโปรง
หวานชอบแบบเสื้อผ้าหวานๆลาย
แต่งอย่างแบบแบบนี้
ค่ะ
ดอกอะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นใส่ชุดเจอร์
ค่ะ
ชุดใช่ครับชุด
ซี่ เป็นชุดแบบชุดเสื้อบอล
เนี่ย เสื้อบอล
เอ้ยน่ารักนะ
เยอะมาก
เออน่ารัก
คุณ
เลย
น่ารัก
มันก็เปลี่ยนแบบ
ก็เป็นอีกลุคหนึ่งอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
น่ารักนะอันนี้คือใครใครเป็นคนบอกว่าให้ให้ใส่คู่กัน
ลุคหนึ่ง
เป็นแบบเป็นงานคู่อะค่ะ ใช่เอานี่ไงคนคนที่บอกใช่ใช่ก็ต้องเป็นฝั่งเป็นเป็นฝั่งพี่แฮก
อ่ะ เอาไว้ เอาไว้ใส่ใช่เป็นฝั่งผมฝั่งผม
อ่
ใช่ค่ะ
ใช่เอาให้เขาใส่
ก็เป็นฝั่งเขาใช่ค่ะ
า ใครเป็นคนหาเสื้อให้ใส่เนี่ย
ก็มีเป็นนี่ของ
ครับของทางทางแบรนด์ใช่ครับทางแบรนด์
ของทางงานเขาทางแบรนด์เขาอะค่ะก็คือ
อ่า
เขา
ก็คือเป็นแบบ
ดูดิ
ส่งมาส่งมาให้ด้วย
ถ่ายแบบคู่คู่กันใช่ค่ะ
อ้าว happy เห็นไหมพอจิ้นกันก็ได้งานเลยเห็นปะ
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่
เออได้ตังค์ด้วยเห็นไหม
นี่ไงก็มามาด้วยกันวันนี้เลยอ่ะเออ
นั่นน่ะสินี่ก็ที่แรกด้วยนะเอาจริง
เนี่ย
อ้าว
เปิดตัวที่แรกวันนี้
ๆเฮ้ย เปิดตัวอะไร
เออ
ไม่ใช่ก็อยากรู้เฉยๆ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้บูมอ่ะบูมส่งเอาไว้ตอนแรก
เปิด
ยังไงครับ
บอกว่าเขาจะมา
คือไม่บุมอยาก
มาขอเป็น
ประกาศ
รู้
แฟนเงี้ยเหรอ
เออเขาจะประกาศว่าเป็นแฟนกันหรือเขาจะขอเป็นแฟนกันในรายการเรา
อืม
ที่ที่มาในวันนี้จริงๆแล้วบูมมีคำถามบูมไม่กล้าถามใน TikTok ไง
อ้าว
กลัว
ถามว่า
เขินบูมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเรารู้อยู่แล้วเป็นคู่จิ้น เห็นว่าแซวกันใน
อ่า
TikTok ว่าเป็นคู่จิ้น
เออ
เอาจริงๆ คู่จิ้นหรือคู่จริง
ก็ยังยังจิ้นเนาะ
คู่จิ้น
เนาะ <laughs> ยังจิ้นอยู่จริงๆยังจิ้นยังจิ้น
เขาเป็นคู่จิ้นคู่จิ้นใน TikTok ใช่ค่ะ
กูกูจิ้นใน TikTok
แสดงว่าชีวิตจริงยัง
มีสถานะกันหรือยังคะ
เอาแล้วโยนทำไมคุณถอดแว่นได้ไหมอ่ะ
ไม่
เออ
คุณถอดแว่นได้ไหม
เนี่ยชอบชอบชอบให้
เออคุณถอดแว่น
มันไม่เห็นแววตา
ผมถอดแว่น
ได้ไหมอ่ะ
มันไม่เห็นสายตา
ชอบให้ผมถอดแว่นอีกแล้วอ่ะ
เออเขายากมากนะคะนี่จะเป็นรายการแรกที่เขาถอดแว่นนะ
ไม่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 ใช่แหละไม่ใช่แหละ
จะได้เห็นตาจะได้เห็นตา
อ๋อได้เห็นลูกก็เอาปิดเอาทำไมใส่แล้วล่ะ
ตอนนี้ยังจิ้นกันอยู่ สรุปยังจิ้นกันอยู่
ก็ก็เป็นเป็นคู่จิ้นค่ะ
ฮะ
เป็นคู่จิ้นอยู่
ก็สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือเบสรู้สึกว่าการที่เราได้รู้จักกันนะคะมันเป็นช่วงเวลาดีๆมันมีความสุขเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่างมันก็แบบเนาะก็เรียนรู้กันไปก็เหมือนทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็จริงๆก็คือตอนแรกก็
เวลา
คอนเทนต์อะตอนนี้ก็เริ่ม
อ่า
continue แหละ
นั่นแน่
เอ้ยแน่
เห็นไหม
จีบ
เห็นปะบอกแล้วว่าเขาเป็นเจ้าพ่อคำคมแคปชั่น
เอาจริงๆอ่ะก็จีบเขาแหละ
จีบไหมพี่แฮก
ก็ก็
แฮกก็จีบเขาแหละ
จีบไหม
ก็จริงๆก็ถ้า ก็จีบแหละครับจริงๆก็จีบแต่คือเขารู้ตัวรู้ตัวแหละรู้ตัวไหม
เออจีบอยู่
รู้ตัวเหรอไม่ไม่รู้
อ๋อเหรอ คือจริงๆผมไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะออกตัวแรงด้วยเพราะว่า
ก็จีบเออ ครับ
ก็เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแบบเคยเคยแบบ
เออ
เออ
ชัดเจนแล้วผู้หญิงอ่ะเขาไม่ชอบแล้วเขาก็แบบ
ครับ อ๋อ
เออ
เลิกเลยใช่แล้วผมก็เลย้แบบไม่กล้า
ไม่เอาดีกว่าโอ
แต่ถ้าเบสอยากได้ยินก็บอกได้ว่าจีบ
เอาให้ชัวร์
บอก
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ เอ้ยบูม
ทำไมฝั่งนู้น ม้วน
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่รู้ว่าตอนนี้เขาจีบกันอยู่โอเคปะ
เออแล้วแล้วแล้วเบส
เออเออเนี่ยเนี่ย
โอเคนะเออเออ
อะ
นี่พี่พี่เบนเข้าใจแล้วเห็นไหมเนี่ย
โอเคนะ
เบสโอเคเปล่าเบสโอเคเปล่าที่เขาเขาจะจีบอะ
เออ
อ่ะ
ก็ ก็ลองดูค่ะลองดู
เอ
ลองดู
ลองดูลองดู
อ อย่าให้เขาตอบพ่อแม่เขาดุ
เฮ้ยโอเคนะ
เออพ่อแม่ดู
เธอเขามาตอบกลางรายการไม่ได้พ่อแม่เขาดุเข้าใจไหม
อืม
พ่อแม่ดูอยู่นะ
เออพ่อแม่ดูอยู่ต้องเข้าใจนิดนึงเห็นไหม
เออ เอางั้นไหว้ก่อนเลยครับ เอาไหว้ก่อนเลย
ไม่แต่แต่จริงๆอ่ะจริงๆคือจะบอกว่าคือคืออีกหนึ่งอย่างอ่ะพอเป็นคู่จิ้นนึกออกปะในโลกโซเชียลอ่ะทั้งคู่อ่ะก็กลัวการคาดหวังของชาวเน็ตด้วย
<laughs> ต้องผ่านแม่ก่อน เออ อ๋
อ๋อใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
อเออมันยากไหมยุคนี้
ใช่ไหม
โอ้
มันยากใช่ไหม
จริงๆแต่ว่าโชคดีที่ทางฝั่งแบบแฟนคลับของเบสแล้วก็พี่แฮกเองอ่ะค่อน
ยากยาก
ค่ะ
ข้าง
อืม
ค่อนข้าง support
อืม
สนับสนุน
แล้วก็น่ารักอะค่ะเขาก็จะเชียร์กันบอกว่าเออคู่นี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อืมครับ
แบบจริงๆมีแต่
อ
ดี
แบบ feedback ค่อนข้างดีอะค่ะ
เออโชคดีนะเนี่ย
โชคดีโชคดีอันนี้ถือว่าโชค
โชคดีครับโชค
โชคดี
ดีค่ะ
ดีมาก
เพราะว่าบางคนเนาะ พอมาจิ้นกันโดนกลายเป็นโดนว่าแฟน
อืม
ใช่
คลับไม่ชอบอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้
อ่าครับ
ใช่อันนี้คือเขาแบบ
ยยุ่งยาก
แล้ว
สนับสนุน
เริ่มแบบเออ จิ้นกันมานานหรือยังคะ
<laughs> ดูเขา
เริ่มคุยเริ่มแบบสานสัมพันธ์เริ่มเริ่ม
ก็
จาก
สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อ
ก็นานนะ
ประมาณ สองเดือนประมาณสองเดือนค่ะเบสว่ามันก็เป็นช่วงเวลายังแบบ
สองเดือนประมาณสองเดือนครับ
ไม่นานมากอะไรเงี้ยสองเดือนเอง
เออ ประมาณสองเดือนแต่ว่า
อืมประมาณสองเดือน
ส่วนใหญ่ที่เวลาเขานี่ก็ไม่มีพี่ก็โซเชียลแบบว่าไอ้นี่มากเลยอะ low social มากเลยเราอะไม่รู้เรื่องเวลาเขาชนจอกันอะเธอ
ค่ะ
เขาทำอะไรกัน
เขา
ก็คุยนะ
เธอเขา
เขาก็คุย
เขาคุย
เอาฉันอยากรู้อะเออ
เขาเขาคุยวิดีโอคอลเหมือนไม่ไม่เห็นว่ามีคนเป็นร้อยคนนั่งดูเขาคุยกันอยู่อะ
หมายถึงเราสองคนก็คุยกันไปเรื่อย
ใช่ก็ก็คุยค่ะก็มันเหมือนแบบคล้ายๆวิดีโอคอลเนาะมันก็เหมือนแบบว่าชนเป็นเห็นหน้าทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เหมือนคน คนดูเขาก็อยากให้แบบ เวลาเบสขึ้นไลฟ์เงี้ยครับเขาก็จะแบบว่าพี่แฮกไปไหนเวลาแฮกขึ้นไลฟ์เขาก็จะพี่เบสไปไหน
อ่า
ๆอ่า
ซึ่งแบบอ้าวทำไมถามหาคนที่ไม่อยู่อะไรเงี้ย
ว่าพอด
แล้วเขาก็จะต้องทักมาเฮียมีคนตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่า
ก็เลยต้องมาชนจอก
ก็เลยต้องมาชวนจอั
ใช่
ใช่ค่ะ
น
คุณแฮกจะเตะบอลอะ
เออ
ครับ
คุณคิดดูต้องวางโทรศัพท์แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ไปด้วย
แล้วก็ฝากแล้วฝากเพื่อนด้วยฝากเพื่อน
เผลอๆนี่ผมผมต้องวิ่งถืออย่างเงี้ยเนี่ยมาดิอย่างเงี้ย
ไม่ฝากเพื่อนนี่ฝาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาตอนแรกก็ถือไงจนจนสุดท้ายก็อ่ะงั้นฝากไว้ด้วยฝากเพื่อนให้เพื่อนวิ่งตาม
เอาถือค่ะ ตอนหลังฝากเพื่อนให้เพื่อนวิ่งตาม
เออ
ขนาด
ครับ
บอกว่าเตะบอลอยู่คือบางกลัวไม่เชื่อ
กลัวไม่เชื่อ กลัวไม่เชื่อ
เขาบริสุทธิ์ใจขนาดนั้น
ครับ
เขาเขาไลฟ์เอง
เออ
เอาก็กลัวไม่เชื่อไงว่าเตะบอลอยู่ก็เลยวิ่งเออ
เออเดี๋ยวหาว่าหนีไปไหนอีกใช่ไหม
แต่พอเตะบอลแล้วมันกลับดึกไงครับ
น่ารักอะ
อ๋อ
ครับ
จริงๆแฟนคลับนี่คือเชียร์มากนะ
ใช่น่ารักค่ะแฟนคลับน่ารักมาก
น่า
น่ะน่ะ
ครับเธอน่ารัก
รัก
น่ารักคือเรา
เหมือนกันนะ
อะอะไรนะ
อ่ะน่ารัก
อะอะไรเดี๋ยวก่อนนะเมื่อ
อะไรอะไรนะเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ
กี้ได้ยินว่า
ไม่ได้ยินอะไรนะ
อ่ะอะไร
น่ารักน่ารักมากแล้วแล้วคุณแฮกหันมาเธอเธอก็น่ารักมากมาก
นั่นน่ะ
ครับ
เอาเหรอทำไมห่างไปเรื่อยๆอ่ะ
หยอดตลอดอ่ะทางเนี้ย
อ่า
หยอดทางนี้ก็หยอดตลอดเหมือนกันนะ
จริงคุณแฮกอะเขาบอกนะเมื่อกี้บอกว่าแล้วทำไมนั่งห่างจังนี่ คุณอาเฮียนี่แหละเธอไปจนแทบ
เออ
อ๋อเหรอ
จะสุดนู้นแล้ว
จะสุดอยู่แล้ว
เขินไง
ใช่
เออ
เขิน
เคยจะสัมภาษณ์แบบอะไรล็อกๆไงไม่เคยสัมภาษณ์อะไรแบบนี้
อ่าสัมภาษณ์เรื่องเพลงโปรโมทเพลงใช่ไหม
ครับโปรโมทเพลง
ปกติล็อกๆวันนี้มาเจอแบบรักๆมาก
อ้า
ครับ
ขยี้เก่งนะ
พักแป๊บนึงดีกว่านะคะ
ไม่แหมเราเราก็ใช่ย่อย
พักแป๊บนึงดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้าเมื่อกี้เห็นยกมือไหว้กราบครอบครัวเบสแล้ว
เออ เออ
เขาไปเจอกันมาแล้วค่ะไม่รู้เหมือน
ครับว่าผมเลย
เฮ้ย
กันว่ายังไงถูกไม้ตะพดตีออกมาหรือเปล่า
โอ้ไม่ครับผม
พักกันสักครู่ค่ะ
มาเร็วทุกคนค่ะเรามาเมาเรื่องนี้กันดีกว่าเขาพาไปเจอครอบครัวกันแล้วว่าใครไปบ้านใคร
ค่ะ ไอ้ยะ
ใครไปบ้านใคร
ไม่ไม่ได้ไปบ้านเป็นแบบ
ไม่ได้ไปบ้านครับคือวันนั้นเป็นกิจกรรมของ
อ่า
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของวงโยธวาทิต แล้วหลานไปเล่นแล้วผมก็ไปเล่นด้วยก็เลยชวนเบสไป
แล้วเจอคุณพ่อคุณแม่
เจอคุณแม่พี่ชายแล้วก็หลานๆ
เจอคุณแม่
อ่าเป็นไงคะวันนั้น
ครับ ก็ ดีครับคุณแม่ก็ happy คุณแม่ก็เป็นแฟนละครเขาด้วยอะไรเงี้ย
เอา
<chuckles>
อ่า
คุณแม่ก็รู้จักอยู่แล้วแหละ
คือคือเบสเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวฝั่งของพี่แฮก
ครอบครัว ใช่
ใช่ไหมคุณแม่คุณแม่แบบสนับสนุนไหมคะ
ก็ค่อนข้างสนับสนุนครับก็ลูกลูกรักใครลูกชอบใครก็แม่ก็ชอบด้วยครับ
นี
นี่
คุณแม่น่ารัก
่แล้วไปเจอ
ใช่
แม่น่ารัก
เจอเจอเอ่อครอบครัวพี่แฮกเป็นไงบ้างคะ
คุณแม่น่ารักมากค่ะ คุณแม่ก็มาชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนมาบอกว่าเออเหมือนแบบเขาดูเป็นห่วงอะดูเป็นห่วงวันนั้นที่ไปอะไรเงี้ย
อ๋อใช่
ใช่เขาแบบเกรงใจที่เราอุตส่าห์มาการเดินทางอะไรเงี้ยค่ะใช่
การเดินทางหรืออะไรเงี้ย
เขาถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยค่ะน่ารักค่ะ
อืม
พี่ชายก็น่ารัก
อืม
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปบ้านเขาอ่ะเราไปหาพ่อแม่เขา
แล้วแล้วเนี่ย เออ ก็ต้องอยู่ที่เขาเลยครับผมก็พร้อมไปอยู่
นั่นแน่เอาอีกแล้ว
นี่คุณ คุณคุณพ่อคุณแม่เขาดู
เนี่ย
เอาละครับ
อยู่
อีกแล้วไหว้อีกแล้วครับ ไหว้สวย
คุณพ่อคุณแม่เขาดูอยู่เอาจริงๆไม่ง่ายใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่เบสได้ยินว่า
ครับ
ดุมะ
ดุมาก
ไม่ไม่เชิงดุหรอกค่ะค่ะเขาเขาเป็นห่วงมากกว่าเนี่ยค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ประสบการณ์ของเบสก็เจอคนหลายรูปแบบเนาะก็แบบบางคนก็มาแบบไม่จริงใจเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเขาก็จะ
เป็นห่วง
อืม
กลัวเขาก็จะแบบอยากให้ดูดีๆให้เราค่อยๆดูใช้เวลาอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะใช่แล้วก็คือแบบยังไงก็ในอนาคตยังไงเดี๋ยวต้องหาจังหวะที่เหมาะสมอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
ครับ
ก็น่าจะได้เจอค่ะ
เนาะน่าจะได้
นี่
ครับ
เจอ
แต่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 ครอบครัวเบสรู้ว่าคุยกับพี่แฮกอยู่
รู้ค่ะรู้
อ่า
รู้วันนี้แหละ
รู้วันนี้ปะ
อ๋อรู้อ๋อรู้รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
รู้รู้ค่ะรู้
รู้อยู่แล้วอ
ครับ
รู้ค่ะ
่า
<laughs> แซวอีกแล้วเราเนี่ยโอ๊ยตายเอ้ย
อยากอยากบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ปะ
ครับก็ เป็นคนดีครับ
คนนี้ครับ
ครับ
จริงใจไหมครับ
จริงใจครับ
อ๋อจริงใจนะครับ
ครับ
เออ
ครับ
อ๋อ
ครับ
จริงใจโอมาออกขนาดนี้ก็น่าจะจริงใจอยู่แหละ
เออ เขาต้องเอาจริงๆเขาต้องมองกล้องนะเวลาพูดกับพ่อแม่หญิงอ่ะ
ครับ
ถอดถอดแว่นได้ไหม
ไม่อันนี้ทางนี้ถามครับทางนี้ถามพอดีก็เลย
ถอดแว่นนะ
เออ
ครับ
ถอดแว่นถอดแว่นได้ไหมคะเห็นแววตาหน่อย
ทำไมอ่ะ จะให้ถอดแว่นอีกเหรอ
เออ
ฉันอยากรู้จังเลยว่าตกลงเขาจะขอเป็นแฟนกันไหมอ่ะเธอ
นั่นน่ะดิช่วงหน้าไหมล่ะ
เดี๋ยวรอ ช่วงหน้าได้ไหมล่ะ
เออเป็นช่วงเวลาโค้งสุดท้ายว่าจะมาขอไหม
โอ้ให้เวลาตัดสินใจคุยกันก่อนว่า
ตัดสินใจก่อน
ขอในรายการอะไรได้ไหมอยากเห็นน่ะ
เออ เรามีช่อดอกไม้ให้ด้วยนะไม่ต้องห่วง
นะ
นี่
เฮ้ย
ถ้าจะขออ่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเมาส์กันค่ะ
เอาจริงๆก่อนที่จะมาแบบขอหรืออะไรบูต้องขอถามแทนแฟนคลับของน้องเบสคุณถอดเขี้ยวยังคะคุณแฮก
ถอดแล้วครับ
เอ้ยพอเจอคนที่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับเจอคนที่ใช่เราก็ต้องถอดแล้วครับ
ไงอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
ไงอ่ะดอกไม้อยู่ในมือเอาเอาซะหน่อยเนาะเผื่อยื่นให้เนาะเผื่อเขาขอเป็นแฟนอ่ะ
เออ คุณอยากจะพูดอะไรไหมคุณอยากจะแบบว่ามีคำเอิ้นเอ่ยอะไรไหมคุณแฮก
ก็
ยื่นยื่นดอกไม้ไปก่อนแล้วกันนะดอกไม้จากกิฟต์ฟลาเวอร์
อันนั้นผมรับผมรับอันนี้ก่อนนะ
รับก่อน
นะคะ
ครับขอบคุณ
อ่า
เออเผื่อเผื่อจะเอ่ยอะไรเออ
ครับ ก็จริงๆผมก็ ยังไงอะก็จะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรเงี้ย
อ
อืมื
มพ่อเขาดุนะ
ใช่ครับพ่อดุครับ
ยังไม่ขอเป็นแฟนเนอะ
ก็
ยังเนอะ
ยังครับก็จะขอให้ทำทุกวันให้ดีที่สุด
เออ
อ่า
ครับ
อ่า
อันนี้คือให้ผมมอบให้เขาเลยไหม
ใช่ใช่
ส่งต่อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ชอบอ่ะ
แล้วเบสอะเบสว่าไงอะเบสว่าไง
เออเบสอะเบสอะ
ก็
เออชอบความเขิน
ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็เขาเป็นคนที่ทำให้เบสแบบหัวเราะได้แล้วก็ยิ้มได้ ไม่รู้จะขำอะไรนักหนาขำอยู่นั่นน่ะ เห็นหน้าเขาก็ขำ
ใช่ ไม่แล้วเขาเขาก็ก็ดีผมก็ทำให้เขายิ้มได้ก็โอเคครับ
เออ
เออเห็นไหม
น่ารัก จริงๆก็อยากจะให้แบบว่าไปติดตามคู่นี้ในโซเชียลมีเดียคือเขาจะมีความน่ารัก
เออ ชื่อ
เขาจะแบบว่าเล่นเอิ้นเอ่ยอะไรการสนับสนุนเนี่ยคุณยิ่งสนับสนุนเยอะเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีผลงานมีอะไรคู่กันให้คุณได้เห็นกันเยอะด้วย
ส่วนใหญ่ตามไปใน TikTok ใช่ปะ ให้เราดูเออ
วันนี้เราก็เลยมีของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ มอบให้ทั้งคู่ ตอนแรกอยากให้รูปคู่
โอ้
อ่ะ
ครับ
แต่
แต่
เมื่อกี้ยังพ่อดุไม่รู้จะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแขวนที่ไหน
ไม่เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรูปนี้จะไปแขวนในบ้านเขามันก็
รอก่อนลูก
มันก็
แปลกๆเนาะ
รอก่อนเออ
แปลกๆถ้าจะเอารูปคุณไปแขวนบ้านเขาแล้วเอารูปเขาไปแขวนบ้านคุณ
ครับ ไอ้รูปเขาแขวนบ้านผมไม่ไม่แปลกไม่มีปัญหาแต่รูปผมไม่อยู่บ้านเขา
ก็ก็ก็เขาอยู่คนเดียว
เอ
อ่ะ
อ
เอาไปละกันโซดาปรินติ้งนะคะ
นะ
ของขวัญมอบให้นะคะจาก
ขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมาก
เท่มากเลยอ่ะ
คุยแซ่บโชว์
ครับ
ขอบคุณค่
ของเรานะคะ
เท่อ่ะ
ะ
น่ารักมากๆเลย
ขอบคุณนะจริงๆต้องบอกว่าพอเรามาอยู่งี้แล้วก็รู้สึกว่าเคมีเขาได้กันอยู่นะ
ใช่ ต้องขอบคุณที่มาเติมรอยยิ้มให้กับแฟนๆคุยแซ่บโชว์เหมือนกันนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
นะโอ้ happy มากแต่ถ้าเกิดวันไหนเป็นแฟนกันจริงๆมาประกาศในรายการเราอีก
เออ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเปิด
นะ เออ
อ๋อ จะบอกว่าเปิดตัวก็ไม่ใช่ ให้เกียรติมาออกรายการคู่กันครั้งแรกในคุยแซ่บ
อ่าครับ
เพิ่มความจิ้นในรายการเราขอบคุณนะ
โชว์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
คะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
นะคะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
happy มากพรุ่งนี้จะเป็นเรื่อง happy happy หรือเปล่ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะในคุยแซ่บโชว์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุยแซ่บโชว์
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ